คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันแรกเมื่อวานนี้นะครับเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ครับได้พากันยื่นคำขอรับใบอนุญาตในการปลูกกัญชงเชิงพาณิชย์นะครับบรรยากาศวันแรกเป็นไปอย่างคึกคักครับ เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้การขออนุญาตและการอนุญาตผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทห้าเฉพาะกัญชงทางศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้จัดโครงการรับสมัครผู้ขออนุญาตปลูกกัญชงเชิงพาณิชย์ขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ข่าวสารและความเข้าใจที่ถูกต้องในกระบวนการ ยื่นขอใบอนุญาตปลูกกัญชงโดยมีผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และบริษัทภาคเอกชนห้ารายที่ขอยื่นขอใบอนุญาตแปรรูปผลิตภัณฑ์กัญชงในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปต่างๆมาชี้แจงขั้นตอนการขออนุญาตให้กับผู้ที่สนใจซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาขอรับและยื่นเอกสารคำขอใบอนุญาตปลูกกัญชงเชิงพาณิชย์กันเป็นจำนวนมาก
ทั้งนี้ค่ะพบว่าส่วนใหญ่ยังมีเอกสารไม่ครบถ้วน โดยเฉพาะไม่มีหนังสือรับรองผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และแผนการผลิตและใช้ประโยชน์ที่ไม่ชัดเจนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้สาธิตการใช้ประโยชน์จากการปรุงอาหารจากผลิตภัณฑ์กัญชาและกัญชง อาทิเช่นค่ะ เมนูใบกัญชาทอดกรอบเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ มีไข่เจียวใบกัญชา รวมถึงวิธีการสกัดน้ำมันจากเมล็ดกัญชง และการประชาสัมพันธ์การอบรมส่งเสริมการปลูกกัญชงเชิงพาณิชย์รุ่นที่หกซึ่งจะดำเนินการตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งก็มีเกษตรกรค่ะยื่นใบสมัครเข้ารับการอบรมเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
น่ากินเนาะ
อืม ค่ะ
ดูแบบต้องกรอบต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็มีการประยุกต์นะคะ เป็น อ่า พืชใยกัญชง เอามาทำเป็นอาหารได้
คือจริงๆเราเคยได้ยินแต่ผ้าที่ทำมาจากใยกัญชงเรายังไม่เคยได้รับประทานผลผลิตที่มาจากใบกัญชง
ค่ะ ในรูปแบบอาหาร
เมนูต่างๆในใบกัญชงแบบนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปคงจะได้ขยายผลมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วค่ะ